สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมานำเสนอท่านผู้ปกครองครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าท่านผู้ปกครองจะได้พบกับ นิทรรศการแสดงผลงาน ของนักเรียน ที่ผ่านการเรียนรู้ในช่วง หยุดเรียนกรณีโรคระบาดโควิด -19 รอบใหม่ มันคือความ ทุกข์ยากของ เกือบทุกฝ่าย ที่เราจะต้องฝ่าวิกฤต ของโรคระบาดครั้งนี้ไป โรงเรียนเองต้องทำหน้าที่ จัดการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ของเด็กๆหยุดไม่ได้ ในช่วงแรกๆครับท่านผู้ปกครองครับของการเรียนออนไลน์ เด็กๆจะต้อง ผ่านกระบวนการเรียนรู้วันละ6ชั่วโมง6วิชา6ชิ้นงาน ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ตัวผมเองได้รับข้อ ร้องเรียน หลายๆท่าน ว่า เรียนออนไลน์หนักกว่าเรียนที่ห้องเรียน โรงเรียนก็เลยทำการปรับตารางสอนเสียใหม่ เหลือวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมง นักเรียนเองก็จะได้ปรับตัว ส่วนคุณครูเองครับ คุณครูเองก็ผมเห็นพัฒนาการของคุณครู ในการจัดการเรียนรู้ในช่วงออนไลน์ ตั้งแต่มอบหมายชิ้นงานแห้งๆโดยที่ไม่ต้องอธิบายเมื่อถึงเวลาที่ตนเองจะต้องเข้าสอน เปลี่ยนมาเป็นเริ่มมีคลิปเสียงของคุณครูเพื่อที่จะไปอธิบายใบงานให้เด็กๆได้สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้อง จนกระทั่ง มีวิวัฒนาการมาจนกระทั่งถึง คุณครูสามารถจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ได้เหมือนกับติวเตอร์ชื่อดัง ของประเทศ สุดท้ายครับ ผลงานทั้งหลาย ของเด็กๆรวมถึงความพยายามของคุณครูและโรงเรียน ก็ปรากฏออกดอกออกผล โดยโรงเรียนจะขอนำเสนอเป็นนิทรรศการออนไลน์ ให้ท่านผู้ปกครองได้ ชื่นชม ให้ท่านผู้ปกครองได้ร่วม แสดงความยินดีกับเด็กๆที่ ไม่ได้หยุดการเรียนรู้ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะต้องหยุดเรียนไปก็ตาม ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนเด็กๆได้เรียนรู้ สุดท้ายเลยครับโรงเรียนไม่มีอะไร จะตอบแทนท่าน ขอเชิญท่านพบกับ ผลงานของนักเรียน ที่โรงเรียนภาคภูมิใจเสนอ ขอเชิญท่านผู้ปกครองรับชมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็คิดว่ามันก็ดีนะคะเรียนออนไลน์ก็คือเด็กจะได้ไม่ลืมไอ้ที่เคยเรียนมาแต่มันไม่ดีอย่างคือ บางครั้งมันทำไม่ทันนะคะ <laughs> ทำการบ้านที่มีให้ไม่ทันวันต่อวันนะคะ แล้วก็บางครั้งเด็กก็ไม่เข้าใจถ้าผู้ปกครองไม่ได้อยู่ด้วยหรือผู้ปกครองไปทำงานเงี้ยเด็กบางคนก็จะไม่เข้าใจ ค่ะ
อ๋อมันก็ <laughs> มีความยากสักหน่อยค่ะบางทีคุณแม่ก็ลืมๆไปบ้าง <laughs> ก็ต้องทบทวนใหม่ก็ดูใน Google บ้างบางทีค่ะ แต่รู้สึกยากยากมาก ยากกว่าสมัยที่แม่เรียนนะ
ในเรื่องของเนื้อหา
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาด้านการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะคะที่บ้านมีปัญหาไหม
ก็ไม่มีปัญหานะคะ
ไม่มีค่ะดีค่ะ แบบว่าให้เรียนอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะเพราะว่าเด็กจะได้ทัน
แล้วการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอะค่ะที่บ้านสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
รู้สึกเศร้าค่ะ เพราะว่า ไม่มีคนสอนการบ้านค่ะ แล้วพี่โลกเขาก็ต้องทำงานนะคะ
ถ้าเกิดแล้วถ้าเรียนออนไลน์แล้วถ้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนล่ะคะนักเรียนเป็นยังไง
เรียนที่โรงเรียนรู้สึกสบายกว่าค่ะ เพราะว่าถามครูได้ค่ะ แถมได้เล่นกับเพื่อนด้วย
ไม่ค่อยดีครับ
เพราะอะไรลูก
เพราะว่า แม่ยุ่ง เพราะ แม่ไม่ค่อยเข้าใจครับ
แล้วถ้ามาเรียนที่โรงเรียนนะคะ
ดีครับ
ดียังไงลูก
ได้ เล่นกับเพื่อนครับ
คือเหมือนแบบเหมือนมันก็ดีนะคะที่เรียนออนไลน์แต่ว่าเหมือนการเรียนของเราแบบมันย่ำแย่ลงนิดหน่อยค่ะ
หนูมีปัญหาการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไหมคะที่บ้าน
มีค่ะ แล้วมันเข้าเน็ตช้าค่ะแบบถ้าเกิดว่าเข้าแล้วแบบมันยัง error อยู่ดีอะแล้วก็ต้องเข้าใหม่ แต่ถ้าเข้าไม่ได้แล้วก็ต้องรอไป1 นาที2 นาที อย่างเงี้ยค่ะ